สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ วันนี้ดิฉันจะมาทำหลนปลาร้าใส่หมูสับนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ดิฉันชื่นชอบมาก และก็ครอบครัวของดิฉันขอให้ทำให้ทานอยู่บ่อยๆนะคะ เมนูหลนปลาร้าใส่หมูสับ จัดได้ว่าเป็นอาหารไทยประเภทเครื่องจิ้ม เป็นอาหารไทยโบราณที่ยอดนิยมกันเลยนะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการแนะนำให้ทำเมนูอะไร ทักมาใน inbox เลยนะคะ Facebook Fanpage ของดิฉันก็คือ ต้มยำทำครัวนะคะ สำหรับวัตถุดิบของการทำหลนปลาร้ามีดังนี้นะคะ เตรียมวัตถุดิบครบแล้วเราเข้าครัวกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นจากการต้มกะทินะคะ วันนี้ดิฉันจะใช้กะทิกล่องของอร่อยดีนะคะ พอกะทิเดือดให้ใส่หัวหอมแดงซอยลงไปค่ะ ดิฉันใช้หัวหอมแดงประมาณแปดหัวนะคะ แล้วตามด้วยกระชายที่หั่นเป็นรูปฉลับนะคะ ใช้ประมาณหกหัวค่ะ ต่อด้วยตะไคร้ซอย ตะไคร้ที่ใช้วันนี้อยู่ที่ห้าต้นนะคะ ตามด้วยข่าหั่นแว่นค่ะ สำหรับข่าใช้หนึ่งหัวนะคะ แล้วคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ คนให้ตัวสมุนไพรโดนความร้อนให้ทั่วถึงนะคะ พอตัวสมุนไพรเราสุกแล้ว เราก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ สำหรับหมูสับนะคะ วันนี้ดิฉันใช้อยู่ที่น้ำหนักสามขีดนะคะ แล้วคนกะทิกับหมูสับให้หมูสับสุกเลยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูสับเราจะสุกนะคะ เราจะเริ่มปรุงรสด้วยเกลือค่ะ น้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้นนะคะ เราจะใช้อยู่ที่สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลมะพร้าวใช้ที่สามช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ แล้วคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าต้มลงไปค่ะ น้ำปลาร้าต้มเราจะใช้ที่สามช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ แล้วคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราใส่พริกชี้ฟ้าเหลืองแดงกับพริกหนุ่ม หั่นเป็นแว่นนะคะ แล้วใส่พริกขี้หนูสวนค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ปิดไฟเตาแล้วโรยด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ แล้วคนให้ใบมะกรูดสลดความร้อนค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหลนปลาร้าใส่หมูสับ เตรียมถ้วยพร้อมตักเสิร์ฟเลยค่ะ หลนปลาร้าใส่หมูสับพร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ หลนปลาร้าใส่หมูสับทานคู่กับผักสด ทำเมื่อไหร่เจริญอาหารเมื่อนั้นนะคะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ